สวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้คลิปนี้นะครับก็มานำเสนอรถบรรทุกมือสองกันเช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ตรงกับวันอาทิตย์ที่3สิงหานะครับพ.ศ.ก็ยังเป็น68กันอยู่นะครับ ก็มานำเสนอรถพ่วงแม่ลูก Isuzu 360 แรงม้า FXZ นะครับทั้ง2พ่วงนะครับ เป็นรถที่จดทะเบียนปี63นะครับทั้ง2พ่วง น้ำหนักบรรทุกเฉพาะของได้พ่วงละ32 ตัน 500นะครับทั้ง2พ่วงเลยนะครับ ราคาประกาศขายพ่วงละ 2,200,000 บาทนะครับ เป็นราคาที่ต่อรองได้นะครับ การันตีรถสวยสดนะครับพร้อมใช้เอกสารพร้อมโอน สภาพยางก็ยังใช้งานกันได้อีกนานนะครับ โดยรวมก็อยู่ที่ประมาณ 80% นะครับสำหรับสภาพของยางนะครับ รถใช้งานไม่เยอะนะครับ วิ่งมาพ่วงละประมาณ 400,000 กว่ากิโลเมตรนะครับ เอกสารพร้อมโอนกันเลยทีเดียวครับ พื้นเป็นสแตนเลสทั้งแม่ลูกเลยนะครับทั้งสองพ่วงนะครับเป็นพื้นสแตนเลสนะครับ ไม่หนักนะครับ ใส่ของได้พ่วงละ 32,500 นะครับ สนใจจะชมรถก็ทักทายกันมานะครับ จะ แอดไลน์ก็มี QR Code อยู่ด้านหน้าวิดีโอนะครับหรือไม่ก็ โทรทักทายมาได้นะครับโทร 0879481821 ก็ได้นะครับ เป็นเบอร์โทรศัพท์ที่มีไลน์นะครับถ้าคุณลูกค้าจะไม่สแกนก็แอดไลน์ด้วยเบอร์โทรศัพท์ก็ได้นะครับ สภาพสวยทั้งสองพ่วงเลยนะครับ จดทะเบียนปี63ทั้งสองพ่วงเลยนะครับ สภาพยางก็สภาพเดียวกันนะครับอยู่ที่ 80% ทั้งสองพ่วงนะครับ ก็ตรงจุดนี้นะครับรถก็จะเป็นรถสีเดียวๆกันนี่นะครับเดี๋ยวลูกค้าท่านหนึ่งท่านใดเห็นผ่านๆมาจะคิดว่ารถยังขายไม่ได้นะครับ คลิปก่อนๆนู้นก็ขายไปหมดแล้วนะครับ ก็ยังคงเหลืออยู่2พ่วงนี้นะครับ2พ่วงนี้ตอนนั้นก็จอดอยู่คู่กับอีกพ่วงหนึ่งก็เป็นดัมเสาธงนะครับแต่คันดัมเสาธงก็ได้ขายไปแล้วนะครับ ก็ยังคงเหลือดัมธรรมดาอยู่2พ่วงนี้นะครับ เป็นรถที่จดทะเบียนปี63นะครับทั้งคู่เลยนะครับ สภาพสวยๆแบบแยกไม่ออกนะครับ การันตีนะครับเรื่องสดเรื่องสวยนะครับเครื่องเดิมเกียร์เดิมหัวเดิมนะครับรถไม่เคยมีอุบัติเหตุนะครับ รถสวยมากๆเลยนะครับ ราคา2,200,000นี่ถือว่ารถเป็นราคารถที่ถูกมากๆเลยนะครับรถจดทะเบียนปี 63 นะครับ รถแค่ 5 ปีเองนะครับ งานที่ผ่านมาก็วิ่งพืชผลเพื่อการเกษตรนะครับ จะแลดูเปื้อนมอมแมมหน่อยนะครับเนื่องจากบริเวณข้างๆนี้มีการตักมัน ใส่รถ กันอยู่นะครับก็มีแป้งลอยมาเกาะรถนะครับก็จะแลมอมแมมนิดนึงนะครับ ข้างๆนี้ก็มีการตักมันตากแห้งใส่รถกันนะครับ ฝุ่นของมันก็จะลอยมาเกาะที่รถนี่นะครับนี่นะครับเกียร์สวยๆนวลๆเลยนะครับ เครื่องเกียร์หัวเดิมนะครับสภาพสวยมากๆเลยนะครับ ภายในเฟอร์นิเจอร์ครบๆนะครับแอร์เย็นทุกพ่วงนะครับ การันตีนะครับภายในเดิมทุกพ่วงเลยนะครับสวยๆ ภายในหัวเก๋งนะครับ ครบ เฟอร์นิเจอร์หน้ารถนะครับ สวยๆกันเลยนะครับภายในหัวเก๋ง ไม่มีสิ่งหนึ่งประการใดขาดไปเลยนะครับภายในหัวเก๋งสวยมากเลยนะครับ เฟอร์นิเจอร์หน้ารถครบๆนะครับ กระบะสวยนะครับเป็นกระบะอลูมิเนียมแม่ลูกนะครับ จดทะเบียนปี 63 นะครับเลขทะเบียนก็จะต่อกันเลยนะครับแม่ลูก ไม่ได้มากันแบบคนละที่ละทางนะครับเป็นรถที่เกิดป้ายแดงพร้อมกันเลยตรงจุดนี้นะครับ รถใช้งานแค่ 5 ปีเองนะครับ สภาพสวยๆกันเลยนะครับ สนใจอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมก็ทักทายแอดไลน์มาได้นะครับ หรือคุณลูกค้าอยากจะซื้อ แบบจัดไฟแนนซ์นะครับก็โทรทักทายแอดไลน์กันมาได้นะครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ ราคาประกาศขายกันอยู่พ่วงละ 2,200,000 บาทนะครับ จดทะเบียนปี 63 นะครับทั้ง2พ่วงนะครับ FXZ นะครับ360 แรงม้า น้ำหนักบรรทุกเฉพาะของได้พ่วงละ 32 ตัน 500 นะครับ จัดว่าเป็นรถที่ใส่ของได้เยอะนะครับน้ำหนักตัวเบานะครับ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดไกลๆนะครับสนใจอยากจะได้รายละเอียดวิดีโอเพิ่มเติมนะครับ สนใจข้องใจอยากจะชมชุดไหนตรงจุดไหน ในกรณีพิเศษนะครับทักทายแอดไลน์มาให้ส่องให้ดูได้นะครับ เผื่อท่านนั้นเดินทางไกลๆนะครับ 700-800 กิโลนะครับไม่ อยากจะเดินทางให้เหนื่อยฟรีนะครับอยากจะ มีรูปภาพเพิ่มเติมก็ทักทายกันมาได้นี่เลยครับช่วงล่างของตัวลูกนะครับ แน่นๆกันอยู่นะครับน็อตที่แต้มมาตรงสแลกแหนบยังอยู่เดิมๆเลยนะครับ สภาพคงเดิมมากเลยนะครับช่วงล่างสวยๆนะครับ ไม่ชอกช้ำนะครับช่วงล่างสวยๆก็เลยนะครับตัวลูกพ่วงนะครับ ระบบเบรกทุกล้อก็ยังโอเค 100% ทั้งหมดเลยนะครับ ทะเบียนเต็มทุกพ่วงนะครับคุณลูกค้าซื้อไปไม่ต้องจดใหม่นะครับทะเบียนเต็ม พร้อมพรบพร้อมประกันสินค้านะครับ ทั้งสองพ่วงเลยนะครับ มีประกันสินค้ามีพรบก็ยกให้คุณลูกค้าไปหมดเลยนะครับประกันคุณลูกค้าสามารถไปดำเนินการต่อได้นะครับ มีประกันสินค้ามีใบตะแกรง ครบหมดเลยนะครับคุณลูกค้าไม่ต้องไปจดใหม่นะครับทะเบียนเต็มนะครับไม่ได้มอนะครับ เป็นทะเบียนที่คุณลูกค้าสามารถไปโอน เปลี่ยนชื่อได้เลยนะครับทะเบียนก็ยังเต็มๆกันอยู่ทั้งสองพ่วงเลยนะครับ นี่นะครับคัสซีตัวลูกพ่วงนะครับเป็นดัมเกษตรดัมคล่อมนะครับ ความสูงของกระบะก็น่าจะอยู่เฉพาะกระบะอย่างเดียวนะครับน่าจะอยู่ที่2.30 เมตรนะครับถ้าจำไม่ผิด คัสซีสวยๆเลื่อมๆทั้งแม่ลูกเลยนะครับ สภาพยางก็ยังคงใช้งานได้อีกนานนะครับโดยรวมอยู่ที่ 80% กันเลยนะครับ เครื่องดีมากๆเลยนะครับเครื่อง อย่างดังเพราะๆกันอยู่เลยนะครับเกียร์ก็สวยนะครับเกียร์นวลๆเลยนะครับ เครื่องเกียร์หัวเดิมนะครับไม่มีผิดเพี้ยนกันเลยนะครับ รถใช้งานแค่ 400,000 กว่ากิโลเมตรเองนะครับสำหรับ Isuzu FXZ 306 3-4 แสนโลนี่ไม่มีผลเลยนะครับกับเครื่องยนต์นะครับ ไม่มีหลวมมีไอเลยนะครับสวยๆแน่นๆฟิตๆเสียงดังเพราะๆกันเลยนะครับ สองพ่วงนะครับประกาศขายในราคาเดียวกันนะครับพ่วงละ 2,200,000 บาทนะครับ การันตีว่ารถสวยทั้งสองพ่วงกันเลยนะครับ น้ำหนักบรรทุกก็ได้เท่ากันนะครับ32 ตัน 500นะครับ รถสภาพเดิมๆนะครับสวยๆนะครับ Isuzu FXZ 360 แรงม้านะครับปี 63 นี่นะครับแป้งมันนะครับลอยมาเกาะตามกระจกตามหัวรถนี่นะครับ จริงๆแล้วรถคือสวยนะครับ พอข้างๆนี้มีการตักมันตากแห้งกันนะครับแป้งก็จะลอยมาเกาะที่รถนะครับ ก็จะแลเปื้อนมอมแมมหน่อยนะครับ แต่จริงๆคือรถสวยนะครับสียังสีเดิมๆสวยๆเลยนะครับ พอโดนแป้งไปที่เป็นฝุ่นลอยมาเกาะก็จะแลดูขาวๆนะครับนี่นะครับตามถังน้ำมันนี่นะครับ ตามคัสซีนี่ครับเป็นแป้งนะครับที่ลอยมาเกาะนะครับ เพราะบริเวณข้างๆนี้ตักมันกันอยู่ห่างจากตัวรถนี่ไปประมาณ 20 เมตรเองนะครับ แป้งก็เลยมาเกาะแบบนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านเลยนะครับที่กดติดตามมาอยู่ทางช่อง YouTube และ Facebook นะครับ สำหรับคลิปนี้ยังไม่ถูกใจก็ฝากกดติดตามกันไว้นะครับเดี๋ยวคลิปต่อๆไปก็อาจจะถูกใจนะครับ การันตีว่ารถสวยทั้งสองพ่วงนะครับ มีล้ออะไหล่ให้คุณลูกค้าไปด้วยนะครับนี่นะครับ อันนี้อีกพ่วงหนึ่งนะครับก็จะส่องกันให้เห็นลึกๆเลยนะครับ อันนี้เป็นช่วงล่างแหนบเบรกเต็มทุกล้อนะครับอันนี้อีกพ่วงหนึ่งนะครับ แป้งก็ลอยมาจับทั่วทั้งแม่ลูกเลยนะครับ มันตากแห้งนะครับพอตักแล้วก็จะมีเกิดเป็นฝุ่นนะครับ ก็จะลอยมาเกาะกันแบบนี้นะครับจริงๆ คือ สีจริงๆก็คือสวยนะครับ รถพร้อมใช้ทั้งสองพ่วงเลยนะครับ คุณลูกค้าไม่ต้องไปเช็คเพิ่มเติมหรือซ่อมอะไรเลยนะครับพร้อมใช้นะครับ เพราะรถจะอยู่ในการดูแลของช่างตลอดนะครับ จดทะเบียนปี 63 ทั้งสองพ่วงนะครับ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดไกลๆนะครับก่อนออกเดินทางก็โทรทักทายกันมาก่อนนะครับ สภาพยังนวลเนียนกันอยู่นะครับยังสวยๆกันอยู่นะครับ พอรถปีไม่เก่านะครับ ปี 63 แม่ลูก คัสซีเครื่องสวยมากเลยนะครับ ก็ต้องขอสวัสดีทุกๆท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบวิดีโอ เดี๋ยวเพียงเท่านี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านเลยนะครับ ที่กดติดตามกันอยู่นะครับ